แต่ว่าคนที่โดนแรงอะตอนนี้หนีไม่พ้นคุณพีระพันธุ์ค่ะงานเข้ามากเลย
เออ อันนี้จะพูดคนเดียวใช่ไหมเดี๋ยวจะนั่ง่ฟัง
ใช <laughs> จะบอกว่ามันตรงตามที่พี่ฟองดูเลยนะ
อ๋อเออยังไงยังไง
พี่ฟองบอกว่านับตั้งแต่วันเกิดของคุณพีระพันธุ์มาเนี่ย ก็เลยถามพี่ฟองแล้วเกิดวันไหนอะแล้วแกเกิดวันไหน วัน20 21อะเนี่ยจำไม่ได้แน่แล้ว
เออ
21 กุมภานับตั้งแต่วันนั้นน่ะดวงแกตกมาตลอดเลย
ใช่ คือแกเกิดวันเดียวกับ
นี่
คน
ทำไมไม่แล้วจะบอกคือจะบอกว่าแล้ววันนั้นนะจำได้เลยถามพี่ฟอง แล้วโอกาสที่แกจะได้เป็นนายกพี่ฟองบอก ก็ฉันบอกแล้วว่าดวงตกดวงตก <laughs> เธอยังจะมาถามฉันอีกโอ้นั่นหมายความว่าโอ้แกโดนแรงจริงๆนะคุณผู้ฟัง
อืม
คือก็จะเห็นนะเนี่ยล่าสุดเลยปปช.ค่ะมีรายงานออกมานะจากทางปปช.เนี่ยว่าปปช.กำลังไต่สวนตอนแรกหลายคนก็งงว่าคือใครเหรอรัฐมนตรีในรัฐบาลของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ยคือปปช.เนี่ยนะมีการกล่าวหาว่า
อืม
ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมค่ะนั่นก็คือเรื่องของการแจกถุงยังชีพ
เออ
เพื่อช่วยประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมคือตอนแรกเนี่ยหลายคนก็มองว่าเป็นคุณพิมพัทราจริงๆไปมาไม่ใช่เป็นคุณพีรพันธ์
เออ เออ
แล้วไอ้ถุงเนี่ยไม่ได้ถุงของตัวเองไง
อ่า
เป็นถุงของรัฐวิสาหกิจหลายแห่ง
อ่า
แต่กลับเอามาติดสติกเกอร์ป้ายชื่อตัวเอง แล้วก็หน้าตัวเองข้างถุงและแถมภายในถุงเนี่ยยังใส่ถุงข้าวสารของตัวเองลงไปอีก
อืม
คือกรณีนี้นะมันก็จะเข้าข่ายการกระทำตามมาตรา 17อ่ะก็คือมาตรฐานทางจริยธรรมนั่นเอง
อืม
แล้วทางปปช.เนี่ยเห็นบอกว่าไต่สวนเบื้องต้นแล้วด้วย
อืม
แล้วก็เสนอที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ผู้พิจารณาแล้วด้วยแล้วก็เห็นว่าข้อกล่าวหาเนี่ยมันมีมูล
อืม
โดยคณะไต่สวนคดีเนี้ยจะเชิญรัฐมนตรีให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาวันที่15นี้
อืม
15นี้เลยเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยพฤหัสหน้า
อืม
เพื่อประกอบข้อเท็จจริงในสำนวนก่อนสรุปต่อที่ประชุมปปช.อีกครั้งหนึ่งคือหากพบนะว่ามีมูลความผิดตามที่ถูกกล่าวหาเนี่ยจะมีการส่งสำนวนฟ้องศาลฎีกาค่ะแล้วก็ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็จะถอดถอนจากตำแหน่งต่อไป
อืม
โอ้โหแล้วคุณพีระพันธุ์นะ ผู้สื่อข่าวไปถามเรื่องนี้เหมือนกันแบบที่คุณพีระพันธุ์บอกว่าโดนกลั่นแกล้งอ่ะ
อืม
ก็บอกว่าเนี่ยปปช.แจ้งไหมยังพีระพันธุ์บอกไม่ได้แจ้งยังไม่ทราบแต่รู้เรื่องแล้วแหละเพราะมันกลั่นแกล้งมาตั้งนานแล้ว
อืม
ไม่รู้มันที
มันคือใคร
คุณพีระพันธุ์พูดถึงเนี่ยคือใคร
อืม กลั่นแกล้งคือกลั่นแกล้งเอาชื่อตัวเองไปใส่ถุงยังชีพเหรอหรือว่าอะไร
ไม่รู้ แต่อันนี้มันก็ต้องไปคุณพีระพันธุ์ก็ต้องไปให้ข้อมูลกับปปช.นะถ้าเกิดว่ากลั่นแกล้ง
ว่าผมไม่ได้ทำใครทำเออเออ
อะไรอย่างเงี้ย และผู้สื่อข่าวก็ถามย้ำบอกว่าจะไปตามที่ปปช.เขาเชิญไหมอ่ะบอกเขาเชิญมาเราก็ต้องไปอ่ะ
อืม
แล้วนอกเหนือจากประเด็นนี้แล้วจำได้ไหมว่าคุณสนธิยาสวัสดีเนี่ยยื่นเรื่องหลายรอบมากแล้วนะ
อืม
ยื่นนี่ล่าสุดก็ไปยื่นอีกกับปปช.เรื่องการถือครองหุ้นน่ะ
อืมก็แปลก
4 บริษัทนะคือเป็นทั้งกรรมการบริษัทแล้วก็
ใช่ก็แปลก
ถือครองหุ้นอยู่ด้วย
ก็แปลกใจมากแกเป็นพี่แกเป็นนักกฎหมายนะมันจะพลาด
แล้วไปยื่นกกต. อีก จะมาตายน้ำตื้นได้ไงเนี่ยคือก็งงหลายคนก็งงไม่ถือแต่ว่าไอ้ที่งงเนี่ยนะคืองงยิ่งกว่าตรงที่ว่าในเมื่อเรื่องนี้เนี่ยนะมันมีมาพักใหญ่แล้วมันมีข่าวเป็นประเด็นการเคลื่อนไหวออกมาเนี่ย
เออก็แปลกใจอยู่ว่า
ระยะหนึ่งแล้วทำไม
อืม
เนี่ยเมื่อมันไม่จริงทำไมคุณพีระพันธุ์ไม่ออกมาชี้แจงไซมันกระจ่างไปเลย
อืม
เรื่องมันก็ไม่ยากเลยถ้าเกิดไม่ได้ถือครองหุ้นนะใช่ปะ
อืม
เนี่ยทางคุณสนธิยาสวัสดีเองเนี่ยก็บอกเหมือนกันนะ เนี่ยก็บอกว่า คืออยากให้คุณพีระพันธุ์ออกมาชี้แจง เรื่องนี้ จะได้กระจ่างกันไป
อืม เออ
หลายคนเขาก็รอฟังอยู่อ่ะ นี่เห็นเมื่อวาน คุณชูศักดิ์เองก็พูดเหมือนกันนี่ ออกมาพูดแต่เพราะว่าเรื่องนี้ดีไม่ดีมันจะลามไปถึงท่านนายกด้วยไง
ถึงนายกไง ใช่
เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ถามด้วยบอกว่าในฐานะที่คุณพีระพันธุ์เป็นนักกฎหมายมั่นใจหรือเปล่าว่าจะไม่ตกม้าตายเรื่องนี้
อืม
คุณชูศักดิ์บอก ไม่หรอกการแต่งตั้งบุคคลเนี่ยนายกอ่ะใช้ดุลพินิจในการตรวจสอบแล้วก็มีการตรวจสอบโดยสลคแบบละเอียดทุกคนแล้วก็มองว่าก็ใช้ความระมัดระวังเต็มที่แล้วนะมันรอดได้ไงอ่ะก็ยังสงสัยว่าสลคไม่ได้ดูเลยเหรอ
เออ
อันนี้รู้สึกมันจะเป็นพวกแบบมรดกตกทอดอ่ะ
เออเขา
จากคุณแม่
ใช่หรือว่าเขาจะมีเขาคือหรือว่าคุณพีรพันธ์เขามองว่าเอ๊ะเป็นผู้จัดการมรดกหรือเปล่าแกเป็นผู้จัดการมรดกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอืม
แล้วก็มีชื่อเป็นกรรมการบริษัทด้วยนะ
เออ
นอกเหนือจากถือครองหุ้นอ่ะ
ในฐานะผู้จัดการมรดกหรือเปล่า ไม่รู้ ก็พี่ก็ดูสไตล์คุณพีระพันธุ์ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชี้แจงอะไรเห็นไหม
ไม่แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบกับตัวแกเองแกต้องชี้แจง
ใช่ อืม
ไม่โหไม่ชี้แจงไม่ได้เลยนะส่งผลกระทบโดยตรงเลยอ่ะ
แล้วตอนนี้ FC เขาว่าไงกันบ้างเนี่ยพี่ไม่ได้ดูเลยช่วงหลัง
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะว่ายังไง
อืม
แต่ว่าเรื่องของคุณพีระพันธุ์เนี่ยมันจะส่งผลโดยตรงกับพรรครวมไทยสร้างชาติเลยนะ
อืม เออ
ไม่รู้ว่าอนาคตของพรรครวมไทยสร้างชาติจะเป็นยังไงและถ้าเกิดว่าคุณมันมีผลกระทบกับตัวคุณพีระพันธุ์เนี่ยคุณขิงจะว่ายังไงต่อ
เออ
เพราะว่าตอนนี้ว่ากันว่าทางนายทุนของพรรคเองก็กลับมาดูแลพรรคอีกแล้วนะเพราะว่าพรรคที่ไปทำมันไปไม่รอด
อืม อ๋อ
ตอนนี้เขากลับมาหมดแล้วแล้วก็มีข่าวออกมาว่าก็พยายามที่จะให้ เข้ามา ปะเลาะคุณขิงนี่แหละ
อ่าก็คือเหมือนอยากให้เปลี่ยน generation ของพรรคอ่ะใช่ไหมให้มันเป็นยุคคุณขิง
ก็ไม่รู้ว่าคุณขิงจะเอาไหวไหมอะ
อืม อืม
สำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติอะเป็นอีกพรรคหนึ่งที่มีปัญหานะเนี่ย จะอยู่ยงคงกระพันไปถึงเลือกตั้งข้างหน้าไหมเนี่ยแล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองขึ้นมาจะทันไหมเนี่ย
อืม อย่านะเดี๋ยวเขาย้ายไปรวมดูดอยู่พรรคนู้นหมดนะ
อะไรอยู่ป่ะ
ไปอยู่ไม่กล้าทำกับเพื่อไทยนะ เออ
อย่านะมีข่าวออกมานะว่าพรรคพลังประชารัฐอ่ะเขาเตรียมส่งคนลงแข่งพื้นที่พะเยาแล้วนะคะ
โอ้โหงัดกับธรรมนัสเหรอ่โอ้โห
เน นี่มีคนเข้าไปล้อด้วยนะ ขอ ร้อยเอกธรรมนัสขำๆนะคะไม่ต้องฟ้องนะคะ
<laughs>
<laughs> เพราะแกก็หยันฟ้องมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ไงฟ้องสื่อโอ้โหเยอะโดนกันเยอะอ่า
สังเกตไหมคือสื่อเนี่ยไม่กล้าแตะเลยนะ คือปกติเนี่ยต้องวิเคราะห์กันแบบถึงแก่นเลยนะถึงรากเลยสำหรับการเลือกตั้งซ่อมเนี่ยนะปกติแล้วโอ้โหแต่นี่ไม่เลยค่ะทุกคนเงียบกริบเลย
เออ เออเออเออ อย่าเฉียดอย่าเฉียด เฉียดปุ๊บเนี่ยมีกริ๊ง
ไม่มีคนเขาไปล้อกันขำๆนะย้ำอีกครั้ง
อ่า <laughs>
<laughs> เขาเรียกจังหวัดนครศรีธรรมราช
อ่า
เขาเรียกว่าจังหวัดนครศรีธรรมนัส
อ๋ออ้าวก็ร้อยธรรมเขาประกาศเลยว่าเขาจะยึดภาคใต้ใช่ไหมเขาก็เขาเรียกว่าอะไรนะรื้อประวัติตัวเองเลยเด็กๆไปอยู่นราธิวาสไปอยู่จังหวัดไหนอะไรยังไงก็เหมือนมี
ตอนเนี้ย
DNA ของความเป็นคนใต้ด้วยอะไรประมาณนั้น อ้าวแล้วเขาที่นครเขาได้นี่ใช่ไหมชื่ออะไรนะบิ๊กชื่ออะไรนะบิ๊กโอชื่ออะไรว่าพรรคนี้ป่ะ
นั่นแหละ ก็ใช่ไง ก็คนในพื้นที่นั่นแหละ
เออใช่นั่นแหละ
ก็เป็นก็ว่าก็เป็นญาติเห็นว่าก็เป็นญาติกันดองกันกับทางพรรคภูมิใจไทยนั่นแหละ
แล้วทำไมเขา ก็งงว่าทำไมเขาเรียกบิ๊กโอเออภูมิใจไทยเออใช่
พรรคภูมิใจไทยคือแพ้ถึงแม้ว่าจะแพ้เนี่ยที่มีการวิเคราะห์กันไงกับทางดร.กิติทัศน์นั่นน่ะ
อ่า อ่า
เอามาพูดอยู่ดร.กิติทัศน์เนี่ยเขาประเมินไว้บอกว่าชัยชนะครั้งนี้ของพรรคกล้าธรรมซึ่งเดี๋ยวพรรคกล้าธรรมเองคงต้องไปพิสูจน์กับการเลือกตั้งใหญ่อีกทีหนึ่งนะ
อ่า
เขาบอกว่ามันเป็นคะแนนที่รวมกันออกมาเขาวิเคราะห์โดยดูจากตัวเลขอ่ะช่วงการเลือกตั้งทั่วไปปี66ก็คือเอาฐานคะแนนเสียงเดิมคะแนนเสียงเดิมของพรรคพลังประชารัฐมาบวกกับพรรคเพื่อไทยและมาบวกกับพรรครวมไทยสร้างชาติเลยออกมาเป็นคะแนนเท่านี้ของพรรคกล้าธรรม
อืม อ่า เออ อ่า อ่า
ส่วนของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
ใช่อ่า
ที่ได้คะแนนมาเป็นลำดับ2อ่ะ ต้องถือว่าเป็นคะแนนที่สูงกว่าเมื่อการเลือกตั้งทั่วไปที่ผ่านมาคือเพิ่มมาอีก
อืม
5,000 คะแนนนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีการเลือกตั้งทั่วไปอ่ะโอกาสอ่ะของพรรคภูมิใจไทยก็ยังสูงอยู่
อ่า อ่า
เพราะอย่าลืมว่าพอถึงการเลือกตั้งทั่วไปแล้วมันตัวใครตัวมันนะไม่มีใครมานั่ง
อืม
นั่นกันแล้ว
อืม โอ้
แต่ว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย น่าสนใจว่าจะยังไงต่อเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณพีระพันธุ์เจอปัญหาแบบนี้ แล้วคุณพีระพันธุ์ก็ยังมีปัญหาตรงที่ว่าคือ ก็คล้ายๆมันก็คนละแนวเนาะ
กับใคร
คือไม่มีใครกล้าเข้าไปแตะต้องนะเพราะด้วยความมี
อ่า
อินฟลูเอนเซอร์
เอฟ
FC เนี่ยล้อมรอบตัวอยู่ถามว่าอย่างกรณีของเล็กอะที่โดนไปอะ
<laughs> อ่าอืม
มันส่งผลกระทบกับอะไรมันส่งผลกระทบกับตัวคุณพีระพันธุ์เองนะ
อืม อืม
มันไม่ได้ส่งผลกระทบกับใครเลยนะ
อืม
เพียงแต่เล็กไม่เคยเจออะไรมากขนาดนี้ ตอนนั้นน่ะขำมากเลยด้วยความที่บุรดมไม่ได้อยู่เมืองไทย
เอออยู่ยุโรปอยู่แล้วก็พี่เด้งอะไรวะเนี่ยเออเนี่ยคือเพราะว่าพี่เด้งอ่ะเขาก็จะรู้แบบเรื่องพีระพันธุ์เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว เมากันแบบข้ามประเทศคือนอกเหนือจากเมาอะไรแล้วก็จะเมากับคนอื่นด้วยแล้วก็ไม่รู้หรอกนะ
แล้วไปเมาส์กับเขาตอนตี 2
แล้วก็แบบไม่รู้ไงว่ามันดึกแล้วอะไรเงี้ยของเมืองไทยอะไรเงี้ยก็เที่ยวโทรไปหาคนนู้นคนนี้อ้าวมีคนด่ากลับมาบอกว่ารู้ไหมว่ามันตี
ของยุโรป ใช่มันลืม เออ
2 <laughs> บอกอ้าวไม่รู้ดีนา
ใช่คืออยู่เบลเยียมอ่ะก็นอนเวลาเบลเยียมแต่ตื่นเวลาประเทศไทยก็งง
อืม
นอนตี 3ของที่นู่นเนี่ยไอของที่นู่นมันก็จะเช้าของประเทศไทยแล้วอ่ะ
เออ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ไอ้การที่บางทีมีแฟนคลับมากเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบ
อืม อืม
ไม่ได้ส่งผลดีกับเจ้าตัว
แล้วนี่ แล้วตอนนี้ก็
ซะทั้งหมดนะ
ใช่พี่แล้วตอนนี้แฟนคลับเขาก็
ต้องเพลาๆหน่อย
แถวแฟนคลับเขาก็แบ่งกันด้วยไงแล้วก็สู้กันเองโอ้เห็นแล้วแบบโอ้โห
อืม อืม อืม
ซัดกันแบบ
เพราะเดี๋ยวนี้ไงพอนักการเมืองอะเขาก็จะทำแบบพวกดาราเนาะก็มีแฟนคลับอะไรเงี้ยก็มีแฟนคลับเอาไว้ปกป้องไว้รายล้อมเพื่อไม่ให้คนเข้าไปถึงแต่มันก็ต้องแบบ
เออเออ ใช่ คือมันต้องเป็นแฟนคลับที่เป็นธรรมชาติด้วยนะพี่
เออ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 ใช่
เออเพราะว่าเอายอมรับว่าบางทีมันก็นอกจากมีแฟนคลับธรรมชาติที่ชอบด้วยความจริงจริงเต็มที่อ่ะ
อืม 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 อืม
มันก็จะมีแฟนคลับแบบอ่ะ
อืม
เป็นแบบรู้จักกันแบบอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีบ้างทุกคนแหละอืม
อืมอืม อืม แล้วถ้าเกิดว่าเป็นแฟนคลับธรรมชาติเนี่ยมันจะไม่แบบโอ้โห
อืม อืม
สุดฤทธิ์สุดเดชมากอืมอ่ะแต่ว่าก็เข้าใจได้สำหรับคนที่รัก
อืม โอ้พี่แต่ถ้าคุณพีระพันธุ์โดนอ่ะนายกก็โดนนะจ๊ะใช่ไหมเพราะว่าก็โดนอีกเอ้าไม่คัดกรองคุณสมบัติโดนเนี่ยโดนยกพวงเลยนะเรียกได้ว่ายิงปืนนัดเดียวไปทั้งครมไปทั้งรัฐบาลอืม
อืม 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 อืม